สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มใหญ่ดับหลังฉีดไฟเซอร์เข็ม3ล่าสุดผลชันสูตรออกแล้วกรณีนายมนตรีขอสงวนนามสกุลอายุ38ปีพนักงานขับรถส่งของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งย่านบางใหญ่เสียชีวิตภายในธนาคารแห่งหนึ่งในอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเมื่อวันที่26มกราคมที่ผ่านมาหลังกลับมาจากการไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ที่สถานีบางซื่อประมาณ2ชั่วโมงญาติติดใจการเสียชีวิตว่าเกิดจากผลข้างเคียงของวัคซีนหรือไม่เผยก่อนฉีดวัคซีนผู้เสียชีวิตมีร่างกายปกติก่อนหน้านี้รับวัคซีนโมเดอร์นา2เข็มก็ไม่มีปัญหาอะไรตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นั้นล่าสุดด้านนางไพรินภรรยาผู้เสียชีวิตกล่าวว่าแพทย์ให้ผลชันสูตรมาว่าเสียชีวิตจากโรคหัวใจซึ่งสามีตนตรวจร่างกายประจำกับบริษัททุกปีมีผลการตรวจยืนยันว่าไม่มีประวัติเป็นโรคหัวใจมาก่อนตนและครอบครัวยิ่งติดใจว่าสาเหตุที่แท้จริงน่าจะเกิดมาจากผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนมากกว่าคนไม่เคยป่วยไม่เคยเป็นโรคหัวใจพอไปฉีดวัคซีนกลับมาบ้านไม่ถึง2ชั่วโมงแล้วมาเสียชีวิตลงแบบนี้จะให้คิดว่าป่วยเพราะโรคประจำตัวก็ไม่ยุติธรรมกับครอบครัวตนเป็นอย่างมากหลังจากสามีเสียชีวิตแล้วก็ต้องเข้มแข็งเพื่ออยู่ดูแลลูกและพ่อแม่สามีแทนยังไม่ได้คิดต่อไปว่าจะไปทางไหนกันลูกๆทั้งสองคนถามหาพ่อตลอดเวลาว่าทำไมพ่อไม่กลับบ้านได้แต่บอกว่าพ่อไปทำงานจนถึงตอนนี้ลูกยังไม่รู้เลยว่าพ่อเขาไม่อยู่แล้วจากเหตุการณ์ครั้งนี้ขอให้รัฐบาลออกมารับผิดชอบเยียวยาผลกระทบที่เกิดขึ้นให้ครอบครัวด้วยเพราะมั่นใจว่าถ้าสามีไม่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่3เขาจะยังมีชีวิตอยู่ดูแลครอบครัวได้อีกนานจนเห็นลูกๆโตนางไพลินกล่าวสำหรับพิธีสวดอภิธรรมศพมีกำหนด3วันคือวันที่ 27-29 มกราคมเวลา 18:30 น.และฌาปนกิจในวันที่ 30 มกราคม 65 เวลา 15 น.ส่วนเรื่องการดำเนินการเยียวยาทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีอยู่ระหว่างรอผลชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ